การแลกเปลี่ยนข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ Electronic Data Interchange หรือ EDI
ทุกคน ฉันมีเรื่องจะถาม EDI คืออะไรหรอ
สโนไวท์ไม่รู้อะ
จัสมินก็ไม่รู้เหมือนกัน
เบลล่าว่าเราไปถามเจ้าชายกันดีกว่า
งั้นฉันจะอธิบายให้พวกเจ้าฟังเองว่า EDI คืออะไร EDI ย่อมาจาก Electronic Data Interchange หรือการแลกเปลี่ยนข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ คือ การแลกเปลี่ยนเอกสารข้อมูลระหว่างเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งไปยังอีกเครื่องหนึ่ง เป็นการใช้เอกสารอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งจะช่วยลดการใช้กระดาษ และค่าการขนส่งเอกสารโดยพนักงานหรือส่งสารหรือไปรษณีย์โดยการส่งเอกสารอิเล็กทรอนิกส์นั้น จะต้องใช้รูปแบบมาตรฐานสากล เพื่อให้หน่วยงานทางธุรกิจหรือองค์กรต่างๆ สามารถสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ
แล้วระบบนี้ใช้กับใครเหรอคะ
จะเป็นระบบที่นิยมนำมาใช้ในเชิงธุรกิจเพื่อแลกเปลี่ยนเอกสารทางธุรกิจระหว่างบริษัทคู่ค้า
ขั้นตอนมันจะยากรึเปล่า
สโนไวท์ว่าไปถามเจ้าชายต่อดีกว่า
ขั้นตอนไม่ยากเลยครับ ขั้นตอนการทำงานของระบบ EDI มีดังนี้ หนึ่ง ผู้ส่งทำการเตรียมข้อมูลและแปลงให้อยู่ในรูปแบบมาตรฐาน ยู เอ็น หรือ EDIFACT โดยใช้ Translation Software สอง ผู้ส่งทำการส่งข้อมูลยังศูนย์บริการของผู้ให้บริการ EDI ผ่านเครือข่ายสาธารณะโดยใช้โมเด็ม สาม ผู้ให้บริการ EDI จะจัดเก็บข้อมูลเหล่านี้ไว้ในตู้ไปรษณีย์ เมลบ็อกซ์ ของผู้รับเมื่อข้อมูลไปถึงศูนย์บริการ สี่ ผู้รับติดต่อมายังศูนย์บริการผ่านโมเด็มเพื่อรับข้อมูล EDI ที่อยู่ในตู้ไปรษณีย์ของตน ห้า ผู้รับแปลงข้อมูลกลับโดยใช้ Translation Software ให้อยู่ในรูปแบบที่ระบบงานของตนสามารถรับประมวลผลได้
ราพันเซลอยากรู้ว่าความแตกต่างระหว่างการใช้ EDI กับการสแกนเอกสาร และใช้อีเมลในการรับส่งเอกสารอย่างไรคะ
เรื่องขั้นตอน ฟีโน่ขออธิบายแทนเจ้าชายเองนะ ข้อแตกต่างระหว่างการใช้ EDI กับการสแกนเอกสาร การใช้อีเมลในการรับส่งเอกสาร สำหรับองค์กรผู้รับเอกสารสามารถนำข้อมูล EDI ที่ได้รับจากบริษัทคู่ค้า ขึ้นสู่ระบบงานคอมพิวเตอร์ขององค์กรได้ทันที โดยไม่ต้องทำการบันทึกข้อมูลซ้ำ ซึ่งเป็นการลดระยะเวลาและข้อผิดพลาด แตกต่างจากการสแกนเอกสาร และใช้อีเมลในการรับส่งเอกสารผ่านทางอินเทอร์เน็ต ซึ่งต้องเสียเวลาในการสแกน และไม่มีระบบในการยืนยันการส่งว่าผู้รับได้รับเอกสารที่ส่งให้หรือไม่ อีกทั้งอีเมลไม่มีมาตรฐานสากลกำหนดตายตัว ต่างจาก EDI ซึ่งข้อมูลต้องมีรูปแบบที่แน่นอน ภายใต้รูปแบบมาตรฐานสากล จึงทำให้ไม่เกิดปัญหาเรื่องความปลอดภัยในการส่งข้อมูลผ่านทางระบบ EDI ซึ่งความปลอดภัยของข้อมูลถือเป็นสิ่งที่สำคัญในงานธุรกิจ เพราะข้อมูลทุกอย่างจะต้องเป็นความลับจากคู่แข่ง
จากที่ฟังมาทั้งหมด พวกเจ้าลองบอกประโยชน์ของระบบ EDI มาซักข้อสองข้อให้เราฟังหน่อยซิ
สโนไวท์ว่า หนึ่ง ช่วยลดข้อผิดพลาดของข้อมูล ปกติแล้วการป้อนข้อมูลเข้าระบบมักจะมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นเป็นจำนวนมาก แต่เมื่อนำข้อมูล EDI มาใช้สามารถทำให้ลดข้อผิดพลาดลงได้ สอง ช่วยลดงบประมาณในเรื่องของเอกสารและค่าจัดส่ง เช่น ค่าแสตมป์ ค่าพัสดุไปรษณีย์ และพนักงาน รวมถึงค่าจัดส่งที่ส่งผิด และการปฏิบัติงานที่ซ้ำซ้อนขององค์กร เนื่องจากได้รับข้อมูลที่ผิดพลาด ซึ่งทำให้เกิดความเสียหายกับองค์กร ถ้านำระบบ EDI มาใช้จะช่วยลดความผิดพลาด และทำให้ลดต้นทุนในส่วนของความผิดพลาดลงได้
สาม ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน เนื่องจากบริษัทสามารถจัดการกับเอกสารธุรกิจได้ถูกต้องในเวลาอันรวดเร็ว ก็ทำให้องค์กรสามารถลดต้นทุนที่เกิดจากความผิดพลาด หรือต้นทุนที่เกิดจากสินค้าคงคลัง และเกิดความได้เปรียบจากการดำเนินงานที่รวดเร็ว เพราะทำให้องค์กรจะไม่ต้องพบกับปัญหาในเรื่องสินค้าขาดสต็อกในร้านค้าปลีก
สี่ ช่วยเพิ่มความสามารถในการแข่งขันด้วยการผสมผสานกันระหว่างข้อดีของการช่วยลดงบประมาณ และลักษณะของผลิตภัณฑ์ที่ดีที่มีอยู่ชนิดเดียวในเวลานี้ มันมีความเป็นไปได้ที่องค์กรระหว่างประเทศจะเน้นการนำเอาระบบ EDI มาใช้ในการติดต่อระหว่างบริษัทในเครือสมาชิก ทั้งนี้เพื่อให้บริษัทซึ่งเป็นคู่แข่งขันสามารถที่จะมี กระบวนการเทคโนโลยีที่สอดรับกับผลิตภัณฑ์ และนอกจากนั้นยังเป็นการเสนอการบริการที่ดีให้กับลูกค้าด้วย
ห้า เพิ่มความสัมพันธ์ที่ดีกับคู่ค้า ซึ่งเมื่อเกิดความผิดพลาดทั้งสองฝ่ายมักจะโต้เถียงกันว่าใครเป็นฝ่ายผิด และทำให้เกิดความสูญเสียทั้งสองฝ่าย
แต่ระบบนี้ก็ยังมีข้อเสียอยู่เหมือนกันนะ ไหนลองบอกข้อเสียมาบ้างซิ
หนึ่ง เนื่องมาจากระบบ EDI มีเงื่อนไขสำคัญในการทำงานว่ามาตรฐานของคอมพิวเตอร์ของคู่การค้าต้องมีมาตรฐานที่เทียบเคียงกันได้ สอง ในการสื่อสารด้วยระบบ EDI ถ้าเป็นระหว่างประเทศ ภาษาอาจกลายเป็นอุปสรรคที่สำคัญอย่างหนึ่งได้ เนื่องจากแต่ละประเทศจะมีภาษาเป็นของตนเอง เพราะฉะนั้นจึงต้องใช้ภาษากลาง คือภาษาอังกฤษในการสื่อสาร
สาม ระบบ EDI ยังไม่ครอบคลุมทุกกิจกรรมในการประกอบธุรกิจ เนื่องจากระบบ EDI ใช้กับการติดต่อสื่อสารข้อมูลที่ต้องมีแบบฟอร์มมาตรฐานเท่านั้น และสำหรับเรื่องการโอนเงิน ระบบ EDI ไม่สามารถทำได้ จะต้องมีระบบ อี เอฟ ที หรือระบบ เอฟ อี ดี ไอ จึงจะสามารถทำการโอนเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ได้
สี่ เนื่องจากการติดต่อสื่อสารโดยผ่านเครือข่ายคอมพิวเตอร์ อาจจะมีความไม่ปลอดภัยในการเข้าถึงข้อมูลของผู้ที่ไม่มีสิทธิ์เข้าถึงได้ เช่น อาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์ที่มีการเจาะเข้าสู่ระบบเพื่อดูความลับของบริษัท จึงจำเป็นต้องเพิ่มระบบความรักษาความปลอดภัย เพื่อควบคุมในการใช้ระบบ EDI
ห้า การติดตั้งระบบ EDI นั้น บริษัทจะต้องสร้างเครือข่ายส่วนตัว แวน ขึ้นมาเอง ซึ่งการลงทุนสูงและมีราคาแพง การใช้งานของ EDI จึงจำกัดอยู่แค่บริษัทขนาดใหญ่เท่านั้น จบการนำเสนอแล้วค่ะ